ครับ
สวัสดีครับผมผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติเพชรครับ
มีใครเป็นกู้เป้าซ้อมแล้วมั้ง
พี่ๆในค่ายครับ
ก็ พี่มือในค่ายอยู่เนาะตอนนี้พุ่งอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ สิบหกจะสิบเจ็ดแล้ว
สูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบเก้ากับห้าสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้จะต้องมาเจอเพชรศรีขอนะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกัน
ยังไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์อะไร
มีหมัดเตะขาอยู่ครับ
วันนี้มาเจอเพชรสิงห์ขอนวางเกมวางแผนไงดี
ก็จะเล่นฝีมือก่อน
ก็ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรจะแก้ไขวุฒิเข้าเบอร์เดียว
ครับ
ล่าสุดเราไปต่อยที่ไหนมาผักบุ้ง
ช่องเจ็ดครับ
ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
โอเล่ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสองครับ
จะอ๋อชนะน้องไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสาม
ร้อยสามก็เวทวันนี้เลย
ครับ
วันนี้ก็ร้อยสามเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับ สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
เกินจุดสอง
จุดสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปเดินมาเข้าน้ำก็น่าจะผ่านเนาะ
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ครับประมาณโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเรา
สามสิบกว่า
คนจังหวัด
อุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับบ้านนะ
ครับ
วันนี้ปวดหัวคู่แรกเจ็ดสีเลยอ้าววันนี้ขอน้องโชคดีก่อนครับ
ครับ ครับ